ในสมรภูมิหน้าทหารอเมริกันจะกลายเป็นคนเหล็กคอมพิวเตอร์ โดยอาศัยคอมพิวเตอร์ PC ที่พวกเขาสวมบนร่างกาย
ตอนนี้เขาจัดหาเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดให้แก่ทหารแต่ละนาย นั่นคือข้อมูลครับ
เมื่อคุณเข้าไปจันบานหรือเข้าสงคราม คุณไม่ต้องการการต่อสู้อย่างยุติธรรม แต่เป็นความเหนือกว่าในการรบ
บางทีการแสดงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่สุดของคนกับเครื่องจักรก็คือคอมพิวเตอร์ PC
เราต้องมาดูว่ามันเชื่อมโยงเราถึงกันยังไง และแน่นอนว่าอินเทอร์เน็ต อีเมล อะไรพวกนี้ได้เปลี่ยนวิธีที่คนเราติดต่อกันไปแล้วค่ะ
ทุกวันผู้คนนับล้านเปิดเครื่องจักรที่สามารถเก็บและเรียกดูข้อมูลได้เป็นหลายห้องสมุด ทำการคำนวณนับพันล้านคำสั่งในทุกวินาทีมันย่อโลกมาอยู่ที่ปลายนิ้วของเรา จริงๆแล้วมากกว่า 50% ของครอบครัวในอเมริกามีคอมพิวเตอร์ PC อย่างน้อยหนึ่งเครื่อง แต่ย้อนกลับไปยุค 1970 ไม่มีใครคิดว่าคนทั่วไปจะต้องการสิ่งประดิษฐ์นี้
ผมพูดจากหัวใจของผม
มันคือเวลาที่อเมริกากำลังโซเซจากการลาออกของประธานาธิบดี การล่มสลายของเวียดนามใต้ และหายนะเรื่องสารพิษที่เลิฟแคแนล
เราต้องอยู่ที่นี่ ปล่อยให้ลูกๆฉันรับเคราะห์กับเจ้าเนี่ยเหรอ
แต่ขณะประเทศนี้กำลังสับสนในช่วงลำบากชายสองคนชื่อสตีฟกำลังง่วนกับการสร้างอนาคตที่สดใสกว่าในโรงรถ
สตีฟ จ็อบส์กับสตีฟ วอซนีแอกคือชายคู่หนึ่งที่มีวิสัยทัศน์ว่าเราสามารถมีคอมพิวเตอร์แจ๋วๆที่สร้างให้คนทั่วไปใช้ ที่อาจนำทางไปสู่การสร้างสรรค์อีกไม่รู้จบ
เวลานั้นคอมพิวเตอร์ยังเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่เต็มห้องที่ต้องปรับสภาพอากาศ แต่อุปกรณ์ที่เรียกว่าไมโครโปรเซสเซอร์ทำให้วอซเนียกกับจ็อบส์มีทางนำพลังของคอมพิวเตอร์มาสู่คนหมู่มาก ตอนพัฒนาเมื่อทศวรรษก่อนหน้า มันประกอบด้วยทรานซิสเตอร์เล็กๆ ที่ประกอบกับชิปซิลิคอนที่พูดด้วยภาษาเลขฐาน2คือ 1 กับ 0
ซอฟต์แวร์จะเปลี่ยนเลข1และก็0พวกนั้นเป็นคำในโปรแกรม Word Processing ของคุณ เป็นตัวเลขในโปรแกรมบัญชี มันเปลี่ยนเลข1กับ0เป็นเว็บเพจได้ค่ะ
การรวมกันระหว่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ได้เปิดตัวเมื่อปี 1976 ในชื่อคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Apple One เป็นเครื่องจักรพื้นๆที่ไม่ได้มาพร้อมแป้นพิมพ์ จอ หรือแม้แต่ตู้ใส่ ในปีต่อมา Apple II ก็เผยโฉมเมื่อมีออเดอร์เข้ามา 2 ล้านเครื่องสำหรับ Apple II โลกก็ได้ประจักษ์ถึงกำเนิดแห่งยุคคอมพิวเตอร์ PC จากนั้นมาเครื่อง PC ก็ขายได้มากกว่า 1,000 ล้านเครื่องทั่วโลก เราจะรู้สึกเปลือยเปล่าถ้าไปไหนแล้วไม่มีมัน และตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้ว คอมพิวเตอร์ที่สวมใส่ได้เป็นแฟชั่นล่าสุดในหลายแขนง รวมถึงในสนามรบ ด้วยการรวมกล้องไว้ในอาวุธและช่องมองในหมวกเหล็ก ระบบ Land Warrior ทำให้กองทหารเข้าถึงอีเมลไร้สาย และระบบแผนที่ดาวเทียม
ถ้ามีกล้องที่ติดอาวุธแล้วก็ส่งภาพไปยังทุกคนในหน่วย ก็ไม่มีใครต้องร้องอ้าว ภาพมีค่ามากกว่าคำพูดพันคำ